สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ มาลุย จิตอาสานะฮะ ตัดหญ้านะฮะ เขาดินแอดเวนเจอร์นะฮะ หมู่สอง <laughs> ตำบลวังน้ำลัดอำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ วันนี้เจอโจทย์ยากนะฮะ ปอเทืองนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลย ฟาบ คือใจผมก็อยากจะใช้ ใบเลื่อยกงจักรนะฮะ ใบเลื่อยวงเดือน แต่ว่า คือสงสารใบเขานะฮะ แล้วก็ คือมันมีหินนะฮะ มันมีหินอยู่ในป่านะฮะ เป็นป่าหินเก่านะฮะ มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันว่ามันจะ มันจะโดนหินนะฮะ สุดท้ายนะฮะ ใบมะละกอ Aranic นะฮะ วันนี้โจทย์นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปลุยกันเลยนะฮะ ใบมะละกอ Aranic จะรอดไหม ก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะฮะ ใบ Aranic ซื้อมาได้ประมาณ ห้าเดือน ยังไม่เคย มีประสบการณ์กับเขานะฮะ ก็ต้องมาลุยนะฮะ จะรอดหรือไม่ <laughs> ใบ Aranic เท่านั้น จะรอดไหม เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนใบนะฮะ เปลี่ยนเป็นใบมะละกอนะฮะ คือเราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะ เป็น แบบไหนนะฮะ ถ้าเอาใบกงจักรไปลุยเนี่ย เสี่ยงนะฮะ มันโดนหินโดนอะไรมันก็ไม่คุ้มกันนะ ผลสุดท้ายก็ใบมะละกอแล้วฮะ Aranic ออกศึกวันนี้นะฮะ จะรอดไหม Aranic วันนี้ติดไปหลายเครื่องแล้วนะฮะ <laughs> โดนหญ้าพันนะ หญ้าพันหัวเกียร์นะ เจอไปหลายเครื่องนะฮะ หมุนทางขวาเข้า กลับกลายเป็นออกนะฮะ ขวาเข้าออกน่ะเรียบร้อย แหมชมคลิปท่านอธิบายนี่ ได้ประโยชน์จริงๆ Aranic ตาเสือเพ่นโอ้ยไม่ใช่ เสือบิน ไหนอะยี่ห้อเขาอยู่ตรงไหน นี่ <laughs> โอ้โหเรือนราง นี่นะฮะเสือเพ่นเอ้ยไม่ใช่ เสือขาว ย้อนแสงปะเนี่ย เอ้ย เอาเสือขึ้นบน ความเสือลงไป ย้อนแสงไหมเอออยู่ด้านนี้เอา แหมย้อนแสง ย้อนแสงตั้งนาน ไม่บอกกันเลย สิบหกนิ้วเหรอ สิบหกหรือสิบสี่ต้องไปดูในคลิปเก่าๆนะฮะ Aranic จะรอดไหม <laughs> เขาบอกหิน <laughs> หินจริงๆนะป่าหิน ไม่ใช่ป่าหินมะพร้านนะ อันนี้ป่าหินจริงๆนะ Aranic ลุยไปก่อน คือเราต้องใช้ตั้งแต่พื้นฐานนะฮะอย่าไปเสี่ยง อย่าไปเสี่ยงใช้ของดี <laughs> ของดีเรา อมภูมิไว้นะฮะ เก็บไว้ตอนท้ายนะฮะ ให้ของดีเนี่ย มันต้องนะมีกลืนหน่อย ปีใหม่แล้วเฮ้เฮ้เข้ากลายเป็นออกออกกลายเป็นเข้าออก ออกกลายเป็นเข้า Aranic ลุยเข้าไป taper นะฮะตัดโค้งมนนะฮะ taper เรียบร้อย อ่า Aranic ลุยๆนี่เอง กลัวที่ไหนอ่ะ ก็วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้กดไลค์ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายปฏิบัติกันให้เห็นเห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ